มืดๆหน่อยนะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่อุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยังไงยังไง
วงสายขาด
ยังไงยังไง
ใหญ่
เฮ้ยพี่ปุ๊ เตรียมเตรียมอุ้ย
โอ้ ย
อุ้ยพี่ปุ๊ โอ้โห
โอ้ย
เอ๊ะเอ๊ะไม่ดังไม่ค่อยดัง
เบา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 
อย่างนี้แหละออกหมาย
ตอนนี้เหยื่อได้แล้วนะฮะผู้ผสมเหยื่อเรียบร้อยครับผม
คุยกัน จุ๊บจุ๊บ
พี่ปูนี่มาด้วยกันประจำนะครับผม นี่จานเอนะครับผมวันนี้ติด ติดสอยห้อยตามกันมาด้วยนะครับผมว่างตรงกันพอดี อีกคนนึงจะเป็นพี่เจี๊ยบนะครับพี่เจี๊ยบทักทายหน่อย
ครับ
บรรยากาศตอนนี้นะครับ เมฆจะเยอะแล้วก็
ได้แล้วนี่ก็ได้เลยนะ
ครึ้มๆสลับแดดนะครับผม อบอ้าวเลยทีเดียว
อ๋อจะจะปูไปอ่ะ ไม่อะไร ร่วง
สี่ชิ้นนะ
ไม่ไม่ไม่ค่อยกินใช่ไหม
ชั้นสองชั้นสองนั่นแหละ
อ๋อเหรอไปเห็นปลาม้าขึ้นดีไงเพื่อนมันอยากตกปลาม้า อ๋อคือกลางวันมันมันอยู่อยู่กันกลางน้ำเหรอ นี่เหรอจะนั่งเหรอ
เออ
สังกวาสเลย
อะไรวะโอ้ยังไม่มีอะไร
สังกวาสต่อ นี่คือ
บรรยากาศณตอนนี้นะครับ
กำลังเข้าเลย
เที่ยงกว่าๆครับผม
โขก
ความมืดเริ่มปกคลุมที่แพแล้วนะฮะ
โขกเข้า
มืดตึ๊บเลยครับผม
มืดฟ้ามัวดิน
มืดฟ้ามัวดินฝนเริ่มลงเม็ดเล็กๆแล้วนะน่าจะหนักครับผมดูแล้ว
ฝนหรือน้ำลายปุ๊
<laughs> บรรยากาศที่แพนะครับผม
ไม่ไม่โฟมหายนี่
ก็ตอบตลอดเลยนะพี่เจี๊ยบไอ้คันนี้พี่เนี่ยคันเล็กเนี่ย
ตอบสนองตลอดใช่ไหม
อืมเพิ่งโยนไปเมื่อกี้เองเนี่ย
วิววิว วิวขึ้นดีมากเลยใช่ไหม
อืม
เอ้ย เอ้ยผมหายสามสามมัน
สูบไปสูบมา ผมเปล่าว่าจะเด็ก
โถ
ไม่รู้ใช่นะ
เกี่ยวปลาไม่ค่อยติดนะเกี่ยวมือกูติดดีจังเลย
ฝนเริ่มหยุดแล้วนะครับ เราก็ลุยกันต่อ
ลมเปลี่ยนทิศน้ำเปลี่ยนทางไง
น้ำเริ่มลงแล้ว
ไงพี่ปุ๊ ลุยต่อนะ ฝนเริ่มหยุดแล้ว โอเคครับบรรยากาศ โอเคครับผม
มังอีกแล้ว
กำมังครับผม
มังครับ
ฝนยังไม่ยอมหยุดนะครับผมบ่ายสองครึ่งแล้ว
กำลังรับแขก
ตายตายตาย
ปลารับแขกครับ กำลังใช้สวย
พอได้พอได้พอได้ทอดครับ
พอได้ทอดครับ เราติดตามชมต่อนะครับผมไม่รู้
เดี๋ยวจะจะจะกินกับแก้มได้นะเดี๋ยวทำให้กิน
ฝนจะหยุดตอนไหน อืม
เอาแค่ถังน้ำมันมาขวดหนึ่ง
ได้เรื่องไหมเนี่ยพี่ปุ๊
เก็บตบเด็กไปด้วย
อ๋อตบเด็กกำมังครับ
โอ้โหนู่นไม่ได้นู่นนู่นนู่น
พี่เจี๊ยบบอกว่า
นู่นตะโกกตะโกกใหญ่
โอ้ครับ
พี่เจี๊ยบบอกว่าอย่างนี้ไม่นับพี่ปุ๊
เอ้าเกี่ยวค้างเหรอ ว้าย
ปาก
ตายแล้วไหน
มาดูนี่ปากดูดิ
ไหน
โดนไหมเนี่ย
โดนดิครับ
ปลาเล็กปลาน้อยไปไหน
มีเรื่องมังเยอะเหรอเนี่ย
โอ้กำมังอีกแล้ว ไหนดู
โอ้
โอ้กำมังกำมังครับผม ปลารับแขก
พี่เจี๊ยบบอกยังสบายใจอยู่ถ้าอย่างเงี้ย
โอเคครับผม
ได้เรื่อยๆใช่ไหมพี่เจี๊ยบ
ช่วงนี้บ่ายจะบ่ายสามแล้วนะครับ ยังไม่มีปลาใหญ่เข้ามานะ
ไม่มีตัวไม่มีตัว เขาบอกว่ารอเหยื่อลูกกุ้งอยู่ ลูกกุ้งมาห้าโมงเย็น
ตอนนี้รอเหยื่อลูกกุ้งมาช่วงประมาณห้าโมงนะครับ ตอนนี้ฝนเริ่มหยุดแล้วแต่อากาศยัง
โกงมันโกงมันเอามันเอามันเอาเนี่ยเอาปลาไปอยู่ในบ่อเอาไปเอาปลามาอยู่ในวังมัน
ยังคุ้มคุยังครึ้มครึ้มครึ้มอยู่ บรรยากาศยังครึ้มครึ้มอยู่นะครับ ช่วงเย็นเดี๋ยว รอลุ้นปลาม้านะฮะ
ไปเลย
ไป
เดี๋ยวตรงๆเลยนะ ไม่พลาดหรอกเออ
พลาด
แต่พลาดเดี๋ยวก็ดูวางตรงมันอยู่ที่วางอยู่ที่การวางเบ็ด เออวางตรงไหนก็ดูลายมันนะ อันนี้ไหว อีกคันนึงมายังมามาทางซ้ายคันทางซ้ายทางซ้าย เออวางอยู่บนอยู่บนอยู่บนขึ้นบนเลย สายเข้ามาก็รู้แล้วว่าปลาเป็นปลามาสายซ้ายสายขวาเลย
ยอมอ่ะยอมไปตรงนี้แหละมามาอยู่เจ้าพระยา
กำลังอีกแล้ว
ไม่ได้ทุกไซส์
กูปลา กูปลาเล็ก
ไม่ได้ทุกไซส์
อะไรนะพี่เจี๊ยบ
หาน้ำชากินครับน้ำชานี่ครับน้ำชา
ไหนน้ำชา อ้าว
เก๊กฮวยเก๊กฮวยครับเก๊กฮวย
เรียกหอยนะน่าชนหน่อย
เก๊กฮวยครับ
อยู่ไหมพวก
ดูสิ
กำลังอีกเปล่า
ไม่เหลือแล้ว เฮ้ยปลานี่ไม่ใช่กระมังเหรอเจี๊ยบ
ใช่ว่ะ
ลูกผสมเปล่าวะ
ไหนดูดิ
กระมังกระโกกผสมกันแน่นะดูดิ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่กระโปง
แต่ตามกระมังไง
ไหน
โปก
ตามหลุนไง ตามแบบบูบูอ่ะ
ปลาอะไรเนี่ย
กระโปก
เอาครับตามเหมือนกันแหละ แต้มเหมือนกันแหละ
ฮะเดี๋ยวกูว่าโอนให้พันหนึ่งเอาเอาเอา
ขาดลอยแล้ว
ไปได้เหรอ พี่เจี๊ยบบอกไม่แข่งปริมาณแล้วอะ
กูเอาปลาใหญ่อย่างเดียวอ่ะ
ขอขอแข่งไซส์ไซส์อย่างเดียว
กูเอาเอาเอาไซส์ไม่เอาไม่เอาอย่างนี้แหละ
ดูไปเลยเจ๊ไว้ โฉบแล้ว
ได้ แม่งทำสัมปทานแน่ๆเลยแดกแม่งอยู่คนเดียว
ไม่ดีหรอพี่
โอ้
ลงมันเป็น ออกมัน
อันนี้มันตุดแล้วไง
ฮะตัว เดี๋ยวขาวจะ
ต้องตีไกลเหรอ
ฮะ
ต้องตีไกลเหรอหมายเนี่ย
ก็ ไก่ก็ ก็ลองตีไก่ก็ก็ได้กระมังนะ
นี่สมาชิกใหม่ครับ ปิยวิทย์เพิ่งมาครับผม นี่
เขายังจะมาปักปลาให้เขาว่าเขาว่า
อืมเดี๋ยวพาไปดู ผลงานนะครับผม ช่วงฝนตกนะครับ ก็จะได้กระมัง สี่สาห้าตัวหกตัวประมาณนี้นะครับผม <laughs> ปลาใหญ่ยังไม่มานะครับผม
ดูแล้วภูมิใจภูมิใจ
เดี๋ยวรอชมผลงาน กันต่อนะครับผมช่วงหลังสี่โมงจะเป็นยังไงบ้างครึ้มๆตลอดเลยนะฮะ ฝนเพิ่งหยุดตกไป มืดครึ้ม ตลอด
พูด พูดพูดแล้วภูมิใจภูมิใจ
รอชมผลงานตลอดครับผม เอ้ยรอชมผลงานกันต่อว่าจะมีตัวให้นะนะ ทุกคนได้ชมกันไหมนะฮะ
อะไรวะ อะไรมึง
ฝนก็ตกไม่หยุดนะฮะไม่ไม่รู้จะได้ตัวไหม
เออ
ได้สิเพื่อนผมนะ
ฝนตกพรำๆ
คันนี้ตัวสองตัวแล้วคันนี้สองตัวแล้ว
ตกตั้งแต่เที่ยง
น่าจะโกกว่ากินเนี้ย
โอ้ขนมปังลอยมาเลย
กระบังเหรอ
เออ ตะโกสิคร
ตะโกก
โอั้
บ
ยตะโกกสวยๆครับ
แล้ว
โอ
มาที่
โอ้ย
ดูขนาดก็ดูขนาดไซส์ไม่ได้ดู
้
กินไม่แรงนะ
ปริมาณ
สวยๆครับผม
อ่า
โอเค
อะไร
ไม่อะก็อย่าก็ดีแล้วก็ได้ก็จะได้ไม่ง่วงไม่อะไรก็ได้ดีใจ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหนะอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยพอกูไม่ได้ก็ถากถางกูพอกูได้ก็อย่างนั้นเนี่ย
<laughs>
จับดีๆเว้ยอย่าให้ร่วงน้ำนะ โอ้
สวยๆสวยๆตะโกกมาทักทายแล้วฮะ
ยนั่นไงนั่นไง ระวังเหยียบไปนั่นนะ
อืม
นั่งกินตะขอใหญ่ที่หายเลยกินเป็ดเบิ่มเลย
จานจานถ่ายรูปไหม
ถ่ายรูปนิ่งก่อน ไป อืมท่ามกลางฝนฟ้าคะนองนะฮะ ไม่ยอมหยุดตกสักที
คึกขนองนาง
เราก็คาดหวังว่าจะให้หยุดตก ก็ไม่หยุดตกนะครับ บรรยากาศก็เลยอึมอึมครึมอึมครึมอย่างนี้
หวังว่าวันนี้ที่เวียดนามไม่ตกนะ
เดี๋ยวช่วงเย็นจะดูฟุตบอลไทยต่อนะครับ ฟุตบอลไทยซีเกม ไทยกับมาเลเซียนะฮะ
ปูนปูน
ฝนยังตกอย่างต่อเนื่องนะฮะ ไม่มีทีท่าว่าจะหยุดเลยตั้งแต่บ่ายแล้วนะฮะ
ปลาก็กินอย่างต่อเนื่องครับ
ปลาก็ <laughs> กินอย่างต่อเนื่องนะฮะ ส่วนใหญ่จะเป็นกระมังแล้วก็จะมีตะกกโผล่มา
กินอย่างต่อเนื่อง
นิดหน่อย
ไม่หน่อยนะ
<laughs> ห้าขีดครับ บรรยากาศตอนนี้ครับกำลังลุ้นครับ
กำลังง่วง
กำลังง่วงลุ้นติดขอบสนามอยู่ตอนนี้
เฮ้ยไอ้มาเลยทุ่มเหรอ
เดี๋ยวรอดูไทยกับมาเลบอลซีเกมต่อครับ
ทุก
ทุ่มหนึ่ง แล้วตกปลาไปด้วยดูบอลไปด้วยนะฮะ จัดไปยาวๆครับผมคืนนี้ ตัวแรกในรอบหัวค่ำนะครับผม สังขวาสไซส์สวย ปุ๊หันมาโชว์หน่อย โอเค จัดไป ฝนหยุดนะครับ แต่ว่ายังหยุดยังพี่ปุ๊
ยังไม่มาเนี่ย
ไปปล่อยอีกแล้วนะ ก็ยังไม่รู้ว่าคืนนี้จะยังไงนะครับ ไม่รู้จะมีตัวได้ให้เพื่อนๆได้ชมกันหรือเปล่า
เจ๊หลับมีโอกาสได้ปลาสูง
อุ้ย
ลองชมกัน นะครับผม เมื่อกี้แพข้างๆนะฮะ แพข้างๆเพิ่งได้
อีม้าอีม้า
ม้าไปนะครับผม เดี๋ยวคืนนี้เรามาลองติดตามรับชมกันว่าเราจะได้หรือเปล่านะครับ โอเค
พี่โดนลงเหยียนเน่าเลยพี่
รอรับชมครับ ดูนะครับ
เอาออกวิทย์แล้วก็ ตัวสามร้อยนะครับ
เดี๋ยวพี่ปูนะฮะ
เกรดเดียวกับปลาม้านะราคานะ
ฝนยังไปปล่อยอยู่เลยนะครับ ยังไม่ยอมหยุดนะครับ
เนี่ย ดูดิ
อือหือพี่ปูมา โอ
แต่ก็ว่าลงไปกินเลยเนี่ยเหนียวเน่าเนี่ยเป็นตัวสวยๆเนี่ยเนี่ย
้ สังขว่าสวยๆฮะ จัดไปพี่ปุ๊ โอเค โอ้โห โอเคครับ
โอ้เนี่ย
สวยงาม
ดูดิดูดิดูดิ กินเหยื่อเน่ากูด้วยนะ
ปลาเล็ก
ตะกงน้อย
อะไรของคุณนะเอ๋
ไม่ต้องไม่ต้อง
อะไรนี่ อ่ะพี่เจม
อ้าวไม่ใช่เหรอ
มาดิมาดิ นักเลงพอตกนี้ก็ดิน นี่ไงตะโกกไอ้เจี๊ยบ
ตะกงน้อย
อ้าวได้แล้วนี่ครบนี่ครบครบแล้วกลับบ้านได้เลย
เจี๊ยบจะบัง
มารอบดึก
เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โห
บังอะไร เดี๋ยว
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยว
ของมันต้องได้ใช้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ก่อนดิ โอ้กินกินเล็กอยู่ กินเป็นเล็กเลย
สี่ขีดไหม
เล็กกว่าของพี่อีกเนาะ
กูได้กิน
สามขีดอะ
นี่อย่างนี้เนี่ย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 โอ้โหเนี่ย
ล่วงได้กัน ใครลงนะอย่าให้ลงนะ
โอ้ไม่รู้
ถ้าลงถือว่า
โอเค มาดึกๆมาดึกๆ โอเคครับ เอาไป
เมื่อเขายืนรออยู่เนี่ยว่าจะสั่งเปล่า
น้ำตีนานนะปั่นปลาเหยื่อยังเหลืออยู่วะยังมีค้างอยู่ ไอ้โกกอย่างเงี้ย
โอ้โห สวิงอ่ะ
ยกเลย
สวิงนะครับ
อืม
เฮ้ย เดือดร้อนกูอีก
อ๋อโอเคไม่ต้องละ
อุ้ยโอ้โห
จะปูช้าอีกอะ
เราเบรกเข้าว่ะ
มันไม่เข้าหน้าหรอก
เกี่ยวหลังปุ๊
หืม
เกี่ยวหลัง
ไม่เกี่ยวไหมพี่
มานี่นะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวเดี๋ยว ดีไม่เข้าเหนือ
เข้าไปแล้ว
เหรอ
เออ
ดีไม่เข้าลึกอ่าปล่อยนะ
เออ
โอเค อ๋อ
ต้องปั้นให้มันไหมเนี่ย
เก็บไปก็ได้เก็บไป
ตะขบไซส์
เก็บ
สวยๆครับผมพี่ปูหันมาหน่อย โอเคจัดไป
ไปนู่น เล่นดิวะ รีบไปเล่นหนาวะ ไม่เข้าใจเหมือนกัน อัดอะไรแบบนั้น
มืดๆหน่อยนะ
เฮ้ย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
เอาเลย
มันเป็นมันเป็นอุ้ยใหญ่ใหญ่ใหญ่
ยังไงยังไง
ก็อัดมาดีก็ค่อยๆอัดม
ใหญ่
เวอร์
า
ยังไม่เห็นตัวบอกใหญ่
ใหญ่ ใหญ่เนี่ย
ไหน
ไอ้เจี๊ยบไอ้วิทย์ไอ้เอ๊ะ
เดี๋ยวสิ โอ้ยใหญ่
วางสายขาด
ยังไงยังไง
ใหญ่โอ้โหโอ้โห
เฮ้ย พี่ปุ๊ เตรียมเตรียมอุ้ย
โอ้โห
อุ้ยปุ๊ โอ้โห
โอ้โห
ไอ้เอ๊ะไม่ดังค่อยดังโอ้โห
เบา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  เบาได้เบา
โอ้ยบ่อยๆกูเลยบ่อยๆบ่อยๆบ่อยๆมามาแล้ว
เบาได้เบา พี่ม้ามาครับผมมารอบดึก
มามาแล้วครับมารอบดึก
โอ้โหไม่ต้องนอนกันแล้วครับ
โอ้ย
ผมเรียกไอ้เอ๊ะดิ
ปุ๊
เอ๊ะ
อืม
เหี้ยลากไป
ปุ๊มา
เอ๊ะ
มามา
นะ
มามา
โอ้โห แต่เจี๊ยบไม่สนใจนี่เลยเนี่ยเดี๋ยวนะ
ไม่เหี้ยอะไรมันเลย
แต่เจี๊ยบมาเคลียร์นี่ก่อน
อะไร
มาเคลียร์นี่ก่อนไปนู่น
พี่ก็เอ๊ะอีกแล้ว
อีกแล้ว
อื
ตัวใหญ่ด้วย
ม ไอ้วิทย์กูบอกว่าอย่าเพิ่งนอน
อะไร
โอ้ยขาดหมดเลยมึงเนี่ยมึงดู
โอ้ย นะ
มึงดูนี่
คันไหนผมเนี่ย
นั่นไงกระดงกระดิ่งกระเด็นกระดอน
เจี๊ยบ
คันเขียวเหรอ
หมด
เท่าไหร่นี่โอ้ย
โอ้ย
สวยงามครับผม
พี่เจี๊ยบเป็นคนวัดใช่ไหมเนี่ย
เออ
โอ้ย
กระดิ่งแบบปุ๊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 บดังเลย
เท่าไหร่นี่
โลกว่าเนี่ย
ลงไปทางไหน
ฮะ
ลงไปทางไหน
อ๋อเออสวยงามเดี๋ยวนะผมถ่าย
โอ้ดูเนี่ย
ไม่โดนพี่เจี๊ยบบอก
คันพี่เจี๊ยบคันพี่เจี๊ยบ
มีอะไรกัน
รู้ไหม
เฮ้ย ตึงมือนะ
เจี๊ยบบอกไม่โดน
หน้าคอกแล้วอะไรเงี้ย
เหยื่ออะไร
เอาเดี๋ยวไปกินเลย
รีบไป
อืมแป๊กแป๊กแป๊ก
ไม่เอาเลย ข้างในอ่ะ อันนี้ใช่ไหมกูว่าแล้วกันนู้นไม่น่าใช่
ว่าจะเป็นกิจ
สูตรเหยื่อของพี่วิทย์ครับ
ไล่ปลาดิ
พี่วิทย์นะกลิ่นหึ่มเลยฮะตอนนี้ เดี๋ยวพี่เจี๊ยบจะจัดการให้ลองดูตอนนี้เหยื่อเราหมดแล้วนะลูกกุ้งเราเกลี้ยงหมดแล้ว ก็ต้องลองนะฮะไหนๆก็มาแล้ว จัดไปพี่เจี๊ยบ
มือกูจะเน่าไหมเนี่ย
ไม่น่าหรอก
หมักมาสามปีแล้วนะ
ฮะ
โอ้โห
พี่เจี๊ยบแค่ทดลองนะฮะ
โอ้โห
เอาไปเอาไปคืนมันเถอะเอาไปแช่ในถังเหมือนเดิม
เหยื่ออะไรนะวิทย์
สามพันปี
วิทย์เหยื่ออะไรนะ
โอ้โห
อะไรวะเยอะมาก
หน้ามืดเลย
อะไรหมากอ่ะ
เจ๊บอกหายเมาเลยเหรอ ยังแสบคอเลยเหรอ ดูดิแรงกินลูกปลาอยู่เลย
เออ ยังมีกระโดดกินลูกปลาอยู่รอบแพเลยนะ
อืม
มาพี่เจี๊ยบ โชว์หน่อย โอเคครับ รอลุ้นกันต่อ ยาวๆ
ไม่เป็นไรหลากหลาย กูได้กี่ตัวแล้วสามสี่ตัว
เฮ้ย มีไซส์เหมือนกันนะวิทย์
พี่กบว่า ถ้าตีไกลไซส์ใหญ่ขึ้นวิทย์ ถ้าตีใกล้ๆก็ลดหลังลงมา ตามระยะทาง อืมสายหวานนี่หว่านี่มันเป็นสายหวานเมื่อไหร่วะ ฮะ อันนี้เป็นสายหวานเมื่อไหร่วะ
แหมมีมีแอบยิ้มเลยนะมีแอบยิ้มเลยนะ
ว่าเมื่อก่อนเขาเป็นสายหวานนะบอกปึ๊กปึ๊กปึ๊กตอนนี้เป็นสายหวานแล้วเริ่มเป็นแล้ว โอ้
โอ้ไซส์สวยไซส์สวย
เฮ้ยโคตรบังเลยครับ
กำลังใช้สวย โอ้กำลังใช้สวยนะ
เออ
ใหญ่สุดเลยมั้งเนี่ย
อืมน่าอยู่ โอเคครับ
เป็นนรกน้อย
บรรยากาศมืดครึ้มครับ ช่วง
ปลาก็ยังกินครับ
ปลาก็ยังกินเรื่อยๆพวกพวกอะไรกำลัง
กระมังครับ มีแต่กระมัง
อืม
น่าจะน่าจะกำลังอะเบาวิวเลย
กระมัง เป็นนรกนิดนึง
บรรยากาศ มืดครึ้ม
กาละมัง
กำลังน้อยครับผม โอเค
ขีดตะขอล่างอีกแล้ว ครับไปทำนะไปยก
โอเคครับ สรุปผลงานรวมหน่อยครับลุงปุ๊ โอ้โห เกี่ยว อันนี้ ก็ ส่วนใหญ่ก็จะเป็น กระมังนะครับผม แล้วก็จะมีตะโกก แหวน แล้วก็
อันนี้ปล่อยไปปล่อยไป
พี่ใหญ่สุดเลยก็เป็นพี่ม้านะครับผม แวะมาทักทายเมื่อคืน โอเคครับผม สวยงาม สุดท้ายนะครับผม ฝากกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม วันนี้สวัสดีครับ